สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้เด้อจ้ามื้อนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้าวันที่สิบสี่เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าช่วงนี้ก็สิเห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำฝนเห็ดรวมกำลังออกเด้อจ้า มาพ้อเห็ดปวกจิกสองดอกจ้าพวมงาม อันนี้เห็ดขาป่องเนาะเห็ดขาป่องก็แกงแซ่บคือกันเด้อจ้า ได้ดอกเดียวจ้า อันนี้เห็ดดินจ้าเห็ดดินก็สีขาว แกงแซ่บจ้าเห็ดดินก็สิหวานหวาน เห็ดดินนี่ก็สิออกบ่หลายดอกจ้าช่วงนี้เห็ดขาป่องอีกแล้วเด้จ้านี่เห็ดขาป่องบานแล้วจ้าเห็ดขาป่องนี่ดอกน้อยน้อยเด้อจ้าถ้าแม่นดอกใหญ่ก็สิได้หลายเนาะ อันนี้เห็ดเผิ่งจ้าเห็ดเผิ่งหวานเกิดอยู่ในกอไผ่อุ้ยสะออนหลายจ้าพี่น้องงามคักงามแน่พู้นนะเอายากเติบอยู่เด้อจ้าซ้ำสิหมุนเข้าไปได้กอไผ่นี่ก็รกรกจ้า เห็ดเผิ่งก็ไปเกิดแต่อยู่ในกอไผ่เด้อจ้าเห็ดเผิ่งอันนี้มักกอไผ่แรงเนาะจ้าสามดอก แกงแซ่บเด้อจ้า อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ่งกอไผ่คือเก่าละจ้า แกงแซ่บๆจ้ามาพ้อเห็ดขาป่องอีกแล้วจ้าจุ่มนี่สองดอกมีแต่ดอกน้อยๆจ้า เอาคือเก่าจ้าไปตื่มกันพอได้แกงอันนี้เห็ดน้ำอ้อยเด้อจ้าเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยดอกใหญ่ๆจ้าเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยนี่แกงแซ่บแรงเด้อจ้าหวานกว่าหมู่ มาพ้อเห็ดเผิ่งข้าวเจ้าจ้าเห็ดเผิ่งข้าวเจ้าก็ดอกเดียวขอหลอน้อยๆจ้า อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้าเห็ดน้ำหมากขาขาวส่วนมากก็สิกินอยู่เด้อจ้าเห็ดน้ำหมากแบบนี้เพราะว่ามันก็สิบ่ค่อยขมเนาะจ้า สิหวานจ้าอันนี้เห็ดปวกจิกอีกแล้วจ้าเห็ดปวกจิกดอกนี้งามงามจ้ะเกิดอยู่ผู้เดียวดอกเดียวขอหลอโอ้ยแต่เสียดายเนาะจ้าน่าสิมีหลายๆเนาะจ้าแต่มันงามคัก มาพ้อเห็ดถ่านจ้าเห็ดถ่านเส้นน้อยเห็ดถ่านน้อยจ้าสองดอก สองดอกก็แกงแซ่บอยู่ดอกจ้าเห็ดถ่านบ่ขมจ้ามีแต่หวาน อันนี้เห็ดเผิ่งกอไผ่อีกแล้วจ้า มาพ้อเห็ดเผิ่งกอไผ่นี่ก็คิดยากเติบอยู่เด้อจ้าซ้ำสิเข้าไปเอาได้มีแต่หนามจ้ะหมุนเข้าไปอีกแล้ว พี่น้อง นี่สองดอกเด้อจ้ากำลังบานจ้ะแกงได้อยู่จ้า บ่มีคนเห็นจ้ะเกิดอยู่รกหลาย อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้ะเห็ดน้ำหมากขาขาวกินได้อยู่เด้อจ้ะ ย่างกลับขึ้นมาจ้ะมาพ้อเห็ดน้ำหมากขาแดงเห็ดน้ำหมากขาแดงนี่ส่วนมากก็สิบ่ค่อยกินแต่บางคนก็กินอยู่เด้อจ้ะเพราะว่ามันขมเนาะจ้ะสรุปว่ามื้อนี้ก็หมานคือเก่านั่นล่ะจ้าหมานเห็ดปวกเห็ดรวมพอได้แกงอยู่จ้าเห็ดเผิ่ง ติดตามตอนต่อไปมื้อหน้าจ้า